เจ้านายมีอึ้งโผล่คอมเมนต์กลางไอจีดาราสาวลูกสามชมสวย เป็นอีกหนึ่งดาราสาวลูกสามที่สวยไม่มีเปลี่ยนสำหรับ ปิ่นเกตมณี และแม้ว่าอายุ 49 แล้วก็เป๊ะปังไม่มีเปลี่ยนหากใครติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นตัดผมสั้นแล้ว โฉมใหม่สวยมากแถมดูเด็กลงเหมือนสาววัย 20 เลยทีเดียว ล่าสุดเธอตัดผมสั้นอีกครั้ง เรียกได้ว่าสั้นแล้วก็สั้นขึ้นไปอีกเลยค่ะ โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @เขตแมนนี่ระบุแคปชั่นว่า ตัดสั้นแล้วสั้นอีก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยค่ะ แม้กระทั่งลูกชาย เจ้านาย ยังมาคอมเมนต์บอกว่า พี่ปิ่นสวยเลยล่ะค่ะ